เสิร์ฟมาแล้วนะคะรับโอ้โหไม่เข้าจุดเท่าไหร่ มาริกาหยอดนะคะแล้วก็ หัวเสาตียาวมายังรับได้ค่ะรัศมีแขโอ้โหอ้าว
อื้อหือ
เล่นข้ามไป ออสตาตียาวๆอ้าวรัศมีแขพุ่งโอ้โหโอ้โห
<laughs> อ้าว แต้มแรกเป็นของ
เป็นของทางน้องๆออสตาค่ะต้องบอกว่ารัศมีแขนี้เขายังไม่ใช่ไส้ศึกนะคะเขา
โอ้เขาเจอศึกหนักเลยนะฮะ
เนี่ยค่ะดูแบบพุ่งรับกันแบบเหมือนกัปตันกิฟเลยค่ะ
<laughs> โอ้โหนี่
แต่บังเอิญว่าลูกบอลนี้ไปอยู่ตรง ตะข่ายพอดีโอ้โหเสิร์ฟมาแล้วค่ะ
อ้าว รัศมีแข
อ่า วิภาวียังเสิร์ฟมารัศมีโอ้โห
โอ้โห หนักหน่วงรุนแรง
เอาจริงค่ะตอนนี้รัศมีแขบอกไม่ยอมนะคะ เอาระวังหายใจไม่ทันนะคะรถพยาบาลเตรียมไว้ด้วยค่ะ
มี ambulance มารอแล้วฮะผมเห็น
ค่ะ รัศมีแขขึ้นหัวเสาแล้วก็ตีวางไปมุมตรงนะคะหายใจไปด้วยค่ะ
เออ
เสิร์ฟมาเบาๆค่ะ โอ้โหรัศมีแข
อื้อหือ
ขึ้นสามเมตรลงหรือเปล่าคะ
ลงหรือออกฮะ
จะน่าโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหน่าจะมีการขอ challenge นะคะโอ้โหกระโดดเสิร์ฟด้วยค่ะน้องออนเรา เซตโค้งหลังเอ้าโดนบล็อก
อ้า ว ใครบล็อกได้ครับเมื่อกี้
โอ้โหเราซื้อตัวมาคุ้มจริงๆค่ะน้องออฟ
<laughs> โอ้โห
เออรัศมีแขนะคะเขาก็แบบนี่เขาตั้งใจ่บล็อกเลยนะคะดูท่านะคะขึ้น
นี ภาพช้าฮะโอ้โห
บล็อก
บล็อกเต็มมือ
ใช่ค่ะ ข้อมือ หักลงไปในสนามเลยนะ อัมพรยะผาเสิร์ฟค่ะ เราจะได้เห็นบอลไหลยาวของอัมพรหรือเปล่าคะวันนี้
เออ
ตีมาหัวเสาให้กับรัศมีโอ้โห
เอา โอ้โห <laughs>
ยังรับได้ค่ะสำหรับออสตารัศมีแขตีอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
น่าจะออกนะคะดูจากมุมบน
ออกครับ แม่คือตีแรงจนเขารับแล้วเด้งกลับมาหาตัวเองอะฮะ
โอ้โห ใช่ค่ะเนี่ยค่ะพยายามจะเคาะมุมตรงอีกนะข้อมือดีจริงๆค่ะรัศมีแข ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกนี้เคาะ
นี่
เบาๆแต่ออกไปค่ะ
สิบห้าต่อสิบสามครับออลสตาร์ไล่มา
ทิชากรเสิร์ฟค่ะ รัศมีแขอีกครั้งเคาะ
โอ้โหแก้ตัวจากลูกเมื่อกี้นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วค่ะตอนนี้ ตอนนี้เจเจก็ปั้นรัศมีแขมากเลยนะคะเพราะว่าบอกว่าซื้อตัวมาแพงค่ะเบาๆลอยมาแล้วก็พรพันธ์
<laughs>
จ่ายบอลเร็วเอ้าใช้เท้าเล่นนะคะนิ้งหน่องยังได้ค่ะ ตอนนี้ น้องแป้นรับไปโค้งหลังมาโอ้โห
โอ้โห บล็อกได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่กลายเป็น ตัวสำคัญของทีมเซเว่นเลเจนด์ไปแล้ว
ใช่ค่ะ คุ้มจริงๆค่ะ ซื้อตัวมาครั้งนี้ น้องโมเมพยายามที่จะเล่นนะคะ
อ่า
ลูกนี้ โอ้เนี่ยค่ะ
<laughs>
ปฏิกิริยายังดีเลยนะคะน้องหยองเนี่ยค่ะ
ครับ
โมเมพยายามจะเล่นแต่ว่าโดนบล็อกของรัศมีแขนะคะ
สิบเจ็ด สิบสาม แล้วครับ ตอนนี้ห่างสี่แต้มครับ
สืบต่อค่ะ รับบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โมเมบอกขออีกครั้งยังได้
โอ้โห โอ้ดีรัศมีแขทำแต้มรัวๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ โอ้โห
โอ้ความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมแล้วตอนนี้ ทิ้งทวนให้กับเซเว่นเลเจนด์ต้องทำ
ปุ่นมาแล้วนะคะ น้องคนนี้ เจเจสามเมตรให้กับมาริกา วิภาวีรับได้นะคะ ยกหัวเสาไป หยอดข้ามมาเซเว่นเลเจนด์ยกให้รัศมีแขรับยังรับได้นะคะ
โอ้โห
โอ้โหปิยนุชนี่ปวดแขนเลยค่ะ
โอ้โห
มาแล้ว
อ้าว ลงนะฮะ
มีการประท้วงไป รัศมีแขเล่นสามเมตร เสิร์ฟเองตีเองค่ะ
ครับ น้องๆก็ไล่ขึ้นมานะครับ สิบหกต่อยี่สิบเอ็ด ครับ
ค่ะ เราแอบเห็นเป่าปากเล็กน้อยนะคะสำหรับรัศมีแข